ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ ที่เห็นเป็นกระเป๋าใส่บัตรนะครับ เป็นบัตรเครดิต หรือบัตรประจำตัวประชาชน หรือเป็นใบขับขี่หรืออื่นๆก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมใช้งานมาก็ประมาณ สี่ ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ Lazada เปิดใหม่ๆ ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดี ปกติแล้วรุ่นนี้จะเป็นเหล็กนะครับ เข้าใจว่าเป็นเหล็กผสมกึ่ง stanless นะ ค่อนข้างแข็งแรง ผมตัดสินใจซื้อรุ่นนี้ออนไลน์มา เนื่องจากว่าตอนแรกเห็นว่าเป็นวัสดุที่เป็นเหล็กนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง ตอนแรกก็ยังไม่ทราบหรอกว่า จะแข็งแรงได้ถึงขนาดนี้นะครับ ผมสั่งซื้อรุ่นนี้มาเนื่องจากว่าข้างในมีช่องใส่บัตร สามารถใส่บัตรได้ทั้งหมด สิบ ใบนะครับ ตอนแรกจะมีช่องช่องช่อง เวลาที่เราดึงออกมาแบบเนี้ยจะคลี่ออกมาเป็นช่องให้ใส่บัตรเลยนะครับ ผมเอาตัวนั้นออกเพราะว่าผมเห็นว่ามันเปลืองพื้นที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ได้จำเป็น ผมก็เลยดึงไส้ออกนะครับ ตอนนี้ก็ใส่บัตรที่เป็นแบบเนี้ย แล้วก็มีแนบธนบัตรไว้ด้วย เพื่อเป็นธนบัตรฉุกเฉินนะครับ ค่อนข้างโอเคดีสำหรับท่านใดที่กำลังมองหากระเป๋าใส่บัตรนะครับ แล้วอยากได้แข็งๆ รถเหยียบไม่แตกไม่บิ่นแข็งแรงมากเรากระทืบแล้วไม่เป็นไรนะครับ รุ่นนี้นะ ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะราคาเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผมจะหาแล้วก็ใส่ Link ไว้ใต้คลิป ถ้าเกิดท่านใดที่กำลังมองหากระเป๋าใส่บัตร กระเป๋าใส่ธนบัตร ที่แข็งแรงมากๆนะครับ ตัวนี้ รถเหยียบไม่เป็นไรนะ คิดว่าเพราะว่าแข็งแรงมาก จะแข็งแรงกว่ารุ่นที่ขายตามร้านหนังสือ ซี เอ็ด นะครับ รุ่นนั้นจะมีหลายสี มีสีเงิน สีแดง สีน้ำเงิน อะไรพวกนี้ ตัวนั้นจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ตัวนี้หนักเพราะว่าเป็นเหล็ก หนักมากๆเนี่ย ก็ลองตัดสินใจลองอ่านข้อมูลสินค้าดูเผื่อจะชอบนะครับ ผมใส่ไว้กับกุญแจ สังเกตดูลายที่เห็นเนี่ยเป็นลายของ กุญแจข่วนนะครับ ผมใส่กระเป๋าขวากุญแจลูกกุญแจนี่แหละครับ ก็ใส่กระเป๋าแบบนี้เลย ไม่ต้องกังวลนะครับ มันไม่เป็นรอยอยู่แล้ว เท่าที่เห็นเนี่ยรอยที่เกิดขึ้นพวกเนี้ยคือโดนกุญแจข่วนเต็มๆ เหรียญข่วนด้วยนะครับ ฉะนั้นตัวเนี้ยค่อนข้างแข็งแรงมาก ยิ่งเป็นรุ่นที่เป็นสีเหล็กแบบเนี้ยไม่มีเคลือบสีนะครับ แข็งแรงสุดๆ ก็เอามาฝากเผื่อใครสนใจกระเป๋านามบัตรที่แข็งแรงแบบนี้นะครับ แต่จะมีข้อเสียเล็กน้อยคือมันหนักเนี่ยค่อนข้างหนัก ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ต้องการกระเป๋าเบาหนักก็ได้อะไรพวกนี้นะครับ ก็แนะนำตัวนี้ใช้งานได้ดีทนจริงๆ คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าตัวที่เป็นตัวล็อกพวกเนี้ยมันจะหลุดแล้วก็ที่เป็นบานพับมันจะขาดนะครับ เพราะว่าเขาทำออกมาได้ดีมากตรงนี้นะครับ เหล็กแข็งๆหนาๆเลย ก็คงทนดีใช้งานมายาวนาน สี่ ปี ไม่มีสึกหรอใดๆ มีแค่รอยด้านข้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสวยด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาที่มันดำๆคล้ำๆแล้วเนี่ยมันจะออกเป็นรู้สึกขลังๆสวยๆนะครับ เอามาฝากนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ ก็ตาม Link ใต้คลิปสามารถกดสั่งซื้อได้เลย หรืออยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือ มีคอมเมนต์เสนออะไรพวกนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มาสั้นๆเพียงเท่านี้เอาสินค้าตัวเองที่ใช้งานอยู่และใช้มานานด้วยนะครับ มารีวิวให้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ